ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะ ก็วันนี้จะพามารับชมตีปลาช่อน เป็นคล้ายๆ ที่นาเก่านะ รู้สึกว่า สมัยก่อนจะเป็นนานะเมื่อก่อนนะครับเมื่ออดีตนะ ตรงนี้จะเป็นนาหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามองเห็นนะ ก็จะเห็นยอดพระธาตุนะครับนะตรงกลางนะครับ เป็นพระธาตุนครศรีธรรมราชนะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวนครนะครับ ตรงนี้ก็จะในอดีตจะเป็นนายาวไปถึงหลังพระธาตุเลยครับตรงนี้นะเป็นที่โบราณนะมีแต่โบราณนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี ตรงนี้รู้สึกจะเป็นเส้นทางเดินทัพเก่าด้วยนะสมัยพระเจ้า ศรีธรรมโศกนะ ก็ มันก็ผ่านมานานแล้วนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเราก็มาตกปลานะ มันจะมองเห็นน้ำนะ หลังจากที่น้ำมันตก 3 ถึง 4 วันนะครับ ติดกันก็จะมีน้ำขังนะเดี๋ยวลองมาตี ปลาช่อนดูนะครับ อุปกรณ์ชุดเดิมครับแต่อาจจะเปลี่ยนสายนะเปลี่ยนเป็น สายพีที่ หน้าตัดเล็กลงนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ทำระยะนะครับในการตีปลาแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวมารับชมกันว่าจะได้กี่แต้มครับผม แม่ม กัดนกเกิน ไอ้ยา10 นาทีนี้กัดบ้าไปเลยนี่ ออนเองผมออนเองนะครับ เรียบร้อยครับอยู่ครับ อยู่ครับ ไอ้ยานี่เลนี่ เลน้องนี่ โอ้หลุดแล้วครับ ไอ้ยาเลน้องนี่ตัวตะเต็ดนี่ดีแล้วครับแต่ว่าแมวนะตัวนี้ <laughs> มันกัดบ้าบอกอแตกครับกัดบ้าไปเลยนะ นี่ เม่นยางแคละครับของนาบอลนะเหยื่อค่ายบอลรัวครับ อยู่ ครับอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ตื้อดิ
ตัวใหญ่เอารังเลยพ่อมุนมาเลย หลดกันตึกมุนวันนั้นเลย หลดได้ตันเบาๆเบาๆเบาๆ โอ้ยมาแล้วครับ โอ้ตัวมีไซส์นะเนี่ยมีไซส์นะเนี่ย
จัดได้ไหมเตี้ย
มีไซส์นะโอ้มีไซส์ครับมีไซส์ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยว แป๊บนึงครับมีไซส์มีไซส์ตัวนี้ใช้ได้ครับเก็บได้นะ โอ้ เต็มเลยครับ มาไหม มาโอ้ยพ่อได้อีกตัวนะครับ เนี่ยในนาปันนี้นะใครจะเชื่อครับมีปลานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไรครับปลาช่อนไรสวยเลยนะ นี่ กินทวินนะ อย่าหลุดเลยครับ เอาเยอะไหม เอา
ไอ้นั่นใช่รุด
โอ้สายขาดเลยครับมันดิ้นนะสุดยอดเลย นี่ครับเหยื่อนะทวิน ตัวนี้เป็นทวินมิกนะแต่เป็นตัว 3.5 ครับ สายปลาครับ พลัดไม่หยุดเลยนี่คิดว่า ดูใช้ได้นะ ตัวนี้มี 7-8 ขีดครับ ผมว่าต้องทำนะ ปากไม่รู้เลยนะ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับตอนนี้ โอ้สุดยอดนะ แหนกกิ้งก่าใบเดียวครับ เต็มปากเลย ดู มิดคอเลย โอเคครับก็ตัวนี้เป็นเหยื่อทวินมินิครับผมดูไซส์ปลาช่อนนะ ปลาช่อนนานะนี่อ้วนๆเลยครับท้องป่องเลยนะกินจุกมากแต่ดูเหยื่อครับ สุ่มมาที่เหยื่อดิ อาร์มันโดทวินมินิ 3.5 นะเป็นตัวกิ้งก่าครับผม โอเค มานี่ป่ามาร์คครับ ดูซิเหยื่ออะไร อีกแต้มหนึ่งครับ
เร็วดีเนาะ เห็น
ตัวนี้กัดทวิน มิกนะครับตัว 3.5 นะ สุดยอดมาก
สร้างเลยวะ
ดูไซส์ครับอ้วนๆเลยนานี้นะกี่ตัวได้ปะ6ตัวได้เดี๋ยวไหม
อืมครบตัว
7นะ8ตัวรวมรุดไป
อืม
ดูครับไซส์อ้วนๆเลย
เดี๋ยว
อยู่ โอ้ครับอยู่ครับ โอ้หันมาตันบอดี้ โอ้ยใช้ได้ครับใช้ได้โอ้ยมีไซส์มีไซส์ อันเละอันเละ
ไม่เยอะไม่เยอะเดี๋ยวเลย โอ้มีสองตัว
โอ้ยมาแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปลาช่อน ใส่ใช้ได้นะ ใส่สวยๆครับกัดเหยื่ออามันโดทวิน
กิปเปอร์
มิกนะครับ ตัว นี่ครับเดี๋ยวให้เขาเลยก่อน ปลาช่อนนะใส่สวยๆครับ ตัวนี้กัดเต็มๆเลยนะ ก็ได้อีกแต้มนะครับ ตัวนี้เป็นโล่เนาะ ตัวนี้ใหญ่ครับ เห็นไหมก็รู้เลยนะว่าใหญ่
กิปเปอร์กิปเปอร์
ตัวนี้ใหญ่ครับ โชว์ตัวเลยครับ โอ้ตัวนี้ได้นะ7-8 ขีดนะ
อืม
เกือบโลครับตัวนี้ ใช้ได้ครับ ดูเหยื่อดูเหยื่อ โอ้มองไม่เห็นเหยื่อเลยครับ อามันโดทวิน อามันโดทวินมิก ตัว 3.5 ครับ เป็นหน้าเอเลี่ยนนะ ปด นี่ครับ ทวินมิกนะเปิดเป็นตัว 3.5 ครับ อยู่ครับ ติดนี่ปอ ติดปลา ครับ อ๋ออยู่ครับ ไซส์ครับไซส์น่ารัก
Amazing!
นิดเดียว ครับ ไม่เป็นไรครับเราปล่อยอยู่ดีนะตัวเล็ก อาร์มันโด้ทวิน ตัวละ9ครับผม